สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้คนภูคำสิพามาดองหมกม่วงพี่น้องดองหมกม่วง หมกม่วง อัน ที่ใส่เกิดเป็นบักม่วงอัน โชคอนันต์ครับม่วงแอปเปิลพี่น้องพูดม่วง ต้นม่วงแอปเปิลพี่น้องต้นม่วงแอปเปิล อันนี้เป็น อันบักม่วงสามฤดูหรือว่า บักม่วงอันโชคอนันต์ล่ะพี่น้องนะฮะ เฮ็ดจังไดเนี่ยมาลองเบิ่งพี่น้อง นี่ก็คือม่วงที่เราเตรียมไว้นะพี่น้อง อันนี้เป็นมะม่วงแอปเปิลพี่น้องบ่ส้มดอกม่วงอันนี้บ่ส้ม หากม่วงส้มบ่มีพี่น้องได้แต่บักม่วงแนวบ่ส้มเนี่ยล่ะอันนี้ฝานแล้วก็ แช่น้ำปูนใสเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อเนื้อเนื้อสิแข็งสิแข็งพี่น้อง เวลาเฮาเอามาใส่เนี่ย มันสิบ่เปื่อยพี่น้องนี่ ในสามกระปุกพี่น้อง อีกกระปุกหนึงนะกระปุกเปล่าเนี่ยกระปุกนี่สิเอาไปใส่อัน โซกอันนั้นพี่น้อง เนี่ย บานนี้เฮามาเบิ่งอันนี้พี่น้องนี่ อันนี้สำคัญนะพี่น้องนะ อันนี้สำคัญมากๆเลยก็คือ น้ำดองพี่น้อง น้ำดอง น้ำดองสำเร็จรูปพี่น้อง เป็นผงดอง นะบ่อึด อยู่น้ำตลาดพี่น้องเฮาบ่ได้มาต้มน้ำเกลือเฮาบ่ได้ดองแบบโบราณพี่น้อง อันนี้เฮาดองแบบสมัยใหม่ คนให้จนว่าผงแตกนะผงผงละลายว่าเถอะพี่น้อง ผงดองละลาย อันเห็นเหลืองๆนี่ใส่สีผสมอาหารพี่น้อง สีผสมอาหารที่มาน้ำซองนั่น บ่ได้มักสีใดก็ เอาสีนั่นพี่น้อง มักสีเขียวก็เอาสีเขียว มักสีชมพูก็เอาสีชมพูพี่น้อง แล้วแต่แต่ว่าอยู่ในซองที่เพิ่นแถมมาน่ะเป็นสีเหลืองพี่น้อง เราสามารถไปซื้อสีมาได้พี่น้องนะ คนจนมันละลายนะพี่น้อง ได้ที่แล้วพี่น้อง ได้การแล้ว บ้านก็สิทำการ กรอกใส่ถังใส่ขวดใส่โหลได้พี่น้องบ้านนี้ หน้านี่บักม่วงบ่อึดพี่น้องเฮ็ดไว้กินยามบ่มีนะพี่น้อง ยามบ่มีบัดแซ่บแซ่บ ใส่ลงไปเลยเอาจนเต็มจนท่วมพี่น้อง มีเรียบร้อยพี่น้องปิดฝาให้แน่นเด้อปิดฝาให้แน่นเลย แล้วก็ ถุงมาครอบไว้อีกเทื่อหนึ่งสั้นหนึ่งพี่น้อง มาครอบไปสั้นหนึ่งแล้วก็ยางมัดไว้เลย โอ้โหสองสองบั่นบ่ได้พี่น้องเอาบั่นเดียวเนี่ยแหละ ก็เฮ็ดจังซี่ไปขวนพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องบานนี้ก็เก็บไว้เลยพี่น้องบานนี้ เพิ่นละยามอยากเพิ่นละจังเอามากิน เอาคลิปนี้มาเฮ็ด ดองบักม่วงพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็จังถาเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องซีมื้อไหนเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้อง เอาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคนภูคำในการทำคลิปต่อไปพี่น้อง พอกันคลิปหน้า คลิปนี้ต้อง ลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ